สมาคมค้าเหล็กแห่งประเทศไทยคาดการณ์ว่าปีนี้เหล็กจะมีราคาสูงขึ้นอีก 5-20% หลายคนห่วงว่าเหล็กจะขาดตลาดเพราะอาจจะมีผู้ประกอบการบางรายกักตุนสินค้าสวนทางกับความต้องการใช้เหล็กของประเทศไทยที่มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอีก 5% คาดการณ์กันว่าปีนี้ประเทศไทยจะใช้เหล็กเพิ่มขึ้นอีก 5% หรือประมาณ 16.9 ล้านตันนะครับซึ่งตอนนี้เหล็กทุกชนิดราคากำลังเพิ่มสูงขึ้นอย่างเหล็ก 1 ตันนะครับราคาเพิ่มสูงขึ้นร้อยละ 31 นะครับส่วนเศษเหล็กราคาเพิ่มขึ้นอีก 34% อย่างเหล็กกล่องนะครับราคาเพิ่มขึ้น 40-100 บาทซึ่งทำให้ผู้รับเหมาก่อสร้างได้รับผลกระทบอย่างหนักครับ จากการสำรวจร้านขายเหล็กย่านนวมินทร์พบว่าราคาเหล็กเส้นอยู่ที่กิโลกรัมละ 32 บาท ส่วนเหล็กรูปพรรณราคากิโลกรัมละ 36 บาท เพิ่มขึ้นจากเมื่อ 2 ปีที่แล้วกิโลกรัมละประมาณ 6-8 บาท เจ้าของกิจการทำเต็นท์ให้เช่าบอกว่าตั้งรับกับราคาเหล็กที่สูงขึ้นอย่างรวดเร็วไม่ทัน ตอนนี้ราคาเหล็กแป๊บกลมขนาด 1.2 นิ้วแพงกว่าเดิมเกือบ 100 บาท ต้องแบกรับภาระต้นทุนที่เพิ่มขึ้นกว่า 30% ส่วนตัวมองว่าเหล็กไม่ควรขึ้นราคารวดเร็วแบบนี้
ผู้รับเหมาเล็กๆอย่างเราเนี่ย เหนื่อยช่วงเนี้ยเพราะว่าราคาเรารับมันราคามันมาตรฐานเราจะขึ้นเลย ไม่ได้
สำหรับผู้รับเหมาก่อสร้างขนาดเล็กและขนาดกลางได้รับผลกระทบหนักสุดเพราะส่วนใหญ่จะทำสัญญารับงานก่อสร้างกับภาคเอกชนไม่สามารถขอปรับราคาค่างานก่อสร้างหรือค่าเคได้ในกรณีที่ต้นทุนแพงขึ้นจากสัญญาที่ทำไว้ก่อนหน้านี้ไม่เหมือนผู้รับเหมารายใหญ่ที่ทำสัญญากับหน่วยงานราชการรัฐวิสาหกิจ
สมมติว่ามันเกินเปอร์เซ็นต์ค่าเคที่เขากำหนดไว้ ทางผู้รับเหมาก็สามารถที่จะมีสิทธิ์รับเงินเพิ่มได้จาก การแปรผันวัสดุตรงนั้นนะครับรายย่อยเนี่ยอยู่ที่การตกลงกันกับทางเจ้าของงาน
โดยข้อจำกัดนี้ทำให้ผู้รับเหมาจำนวนไม่น้อยที่แบกรับต้นทุนไม่ไหวถึงกับฉีกสัญญาทิ้งงานไปเพราะรู้ว่าฝืนทำก็ขาดทุนโดยเฉพาะผู้รับเหมาที่ประมูลงานราคาต่ำกว่าปกติ
ว่าสำหรับผู้รับเหมาที่ไปรับงานมาซึ่งไปแข่งขันราคามาแล้วก็ทำราคาต่ำซึ่งพอราคาต่ำปั๊บเนี่ยต่ำจนน่าใจหายอะเนาะเขาก็พอถึงเวลาตรงนี้บางทีเขาทิ้งงาน เลยเขาบอกเขาไม่ทำแล้วเขาสู้ไม่ไหวถ้าบางทีอาจจะเจรจากับเจ้าของได้ขอขึ้นราคาขอขึ้นค่าเหล็กหน่อยอย่างเงี้ยมันก็ทำให้ไปด้วยกันทั้งคู่ได้แต่ถ้าเกิดคุยไม่ได้บางรายเขาทิ้งแต่เราเองอ่ะเราสู้เราไม่ทิ้งงานเราก็ต้องทำให้จบถึงว่างานนี้มันจะว่า ไม่ถึงกับขาดทุนแต่กำไรก็ไม่มีแต่อย่างน้อยก็คือพนักงานของเราอะไรต่างๆเนี่ยมีรายได้อยู่ทุกคนยังอยู่ได้อยู่บริษัทก็อยู่ได้
ส่วนผู้บริโภคอย่างเราๆสิ่งที่สำคัญที่สุด คือต้องตรวจสอบผู้รับเหมาก่อสร้างให้ดี ในช่วงนี้หากผู้รับเหมารับงานราคาต่ำกว่าปกติ จะต้องตรวจสอบสเปคของวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ก่อสร้าง เพราะบางครั้งอาจจะมีการลดสเปควัสดุ ใช้เหล็กไม่ตรงตามแบบ ไม่ตรงตามมาตรฐาน ซึ่งจะก่อให้เกิดอันตรายกับผู้อยู่อาศัยในอนาคตได้ ทีมข่าวเที่ยงเปิดประเด็น รายงาน
ทุกอย่างต้องปรับตัวนะครับ การใช้เงินในกระเป๋าก็ต้องปรับตัววางแผนกันดีๆด้วยในช่วงนี้นะครับ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ